สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Food Print กินให้เป็นบายหมูหวาน เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาหารเด็ดๆนะคะ จากร้านโดนโดนกับหมูหวานพิมพชากาคำนะคะ และวันนี้หมูหวานก็มาอยู่ในเขตปลอดเนื้อสัตว์ค่ะโอ้โหหมูหวานเองก็เกือบเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าชื่อหมูหวาน แต่ตอนนี้เนี่ยเข้าได้แล้ว คุณธีรนาถเนี่ยเขาอนุญาตแล้วนะคะ แล้วก็นี่ได้เวลานัดแล้วกับคุณธีรนาถโชควัฒนาเจ้าของร้านแล้วนะคะ ตามมาทางนี้เลยค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะพี่ธีรนาถอืม
ดิฉันธีรนาถค่ะโชควัฒนาค่ะ ดิฉันเป็นคนชอบรับประทานเนื้อสัตว์แล้วก็พบว่าการทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีผลกับโรคที่ไม่ไม่ติดเชื้อแล้วก็พอดีคุณแม่ดิฉันเนี่ยเสียชีวิตเพราะมะเร็งคุณพ่อก็เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์มันก็เป็นแรงบันดาลใจคือแรงบันดาลใจดิฉันเยอะมาก แต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพ
ดูสิคะตู้แช่อะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ก็อาหารผลิตภัณฑ์นะคะ
ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์หรือเปล่า
มังสวิรัติทั้งหมดค่ะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองส่วนใหญ่ค่ะ
มังสวิรัติ โอ้มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีไส้กรอกนะคะกุนเชียงไส้กรอกก็มีเยอะค่ะแล้วก็อันนี้เป็น veal sausage มีแหนมมีโบโลญญา
อ
มีไส้กืรอกอีสานมีไก่ค่ะนี่นี่เป็นแบบไก่ครึ่งตัวมีอกไก่นี่ไม่ใช่อกไก่นี่ไส้กรอกเหมือนกันค่ะมีปลาหิมะ
ม ไก่ใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะใช่
เหมือนมากอ่ะมีหนังด้วยอ่ะ
ค่ะไก่นี่จะมีสองแบบอันนี้เป็นไก่แบบเราเรียกว่าไก่ครึ่งตัวนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบอกไก่อะค่ะ
มีอาหารทะเลด้วยใช่ไหมคะนั่นอ่ะ
อ่าก็มีปลาค่ะมีปลาแล้วก็มีกุ้งก็มีกุ้งแม่น้ำกุ้งวังค่ะ
อืมอืมเรียกได้ว่าอาหารมังสวิรัติเนี่ยเยอะแยะมากมายเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะคุณพี่
อกไก่ค่ะ สมัยที่ดิฉันอยากจะเปลี่ยนเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่เน้นเรื่องรสชาติแค่ไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์แล้วดิฉันเองเนี่ยชอบอาหารอร่อยอาหารต้องอร่อยต้องสวยต้องสะอาดต้องทุกอย่างนะคะเพราะว่าดิฉันคิดว่า การรับประทานอาหารเนี่ยเราต้องใช้จินตนาการ ก็คิดว่าเออเราจะลองทำร้านอาหารเพื่อที่จะพัฒนาอาหาร จริงๆก็เพื่อเอาใจตัวเองอะค่ะ ส่วนครั้งแรกก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ
แล้วอาหารมังสวิรัติเนี่ยกับอาหารเจเนี่ยหลายคนอาจจะแยกแยะไม่ค่อยออกนะพี่ว่ามันต่างกันตรงไหน คือมังสวิรัติเนี่ยทานไข่ได้เจไม่ได้หรืออะไรยังไงบ้างอะพี่
เอาเจก่อนนะคะเจไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ
ค่ะ
ไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกชนิด
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทานหอมกระเทียมผักกลิ่นแรง
อือฮึ
รวมทั้ง
ค่ะ
ไข่นม
อ่า
ชีส คือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ไม่รับประทาน
ค่ะ
ส่วนมังสวิรัติจะแยกออกไปอีกค่ะ มังสวิรัติภาษาไทยก็คือมังสวิรัติคือมังสะแปลว่าเนื้อสัตว์
อ่าฮะ ค่ะ
วิรัติแปลว่าละเว้นแต่ในมังสวิรัติเนี่ยคือ
อืม
vegetarian เนี่ยเขายังแยกไปอีกว่าเป็น lacto
อ่าฮะ
vegetarian ก็คือมังสวิรัติที่ทานนม lacto คือนม
ค่ะ
เนยชีสนะคะ แล้วก็ lacto ovo คือพวกที่รับประทานนมเนยชีสและไข่
อ่าฮะ อืม
ovo คือไข่
อ
แล้วก็มี vegan vegan พวกนี้ก็คือทานอาหารไม่ทานเนื้อสัตว์
ืม
แต่ไม่ทานทุกผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ไม่ทานนมเนยชีสและไข่
อืม
นะคะแต่ก็อาหารเหมือนกับพวกเราเนี่ยค่ะ เหมือนกับพวกเราหมายความว่าปรุงแต่งอะไรปกติ
อือฮึ
แล้วก็มี fruitarian
ค่ะ อ่า
fruitarian เนี่ยคือไม่ใช่เฉพาะผลไม้ บางคนก็ทานสลัดอะไรได้ด้วย
อ่าเรียกได้ว่ามีรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะไม่ใช่มีเฉพาะว่า
ค่ะ ก็อยู่ในกลุ่มแค่นี้ค่ะ
ว่าเอ่อมังสวิรัติกับเจเท่านั้นยังมีแยกย่อยไปอีกนะคะแล้วทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาทั้งหมดที่หน้าตาเหมือนของจริงมากเลยเนี่ยทำจากอะไรคะพี่
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะทำจากโปรตีนถั่วเหลืองที่ไม่ตัดต่อพันธุกรรมค่ะ ที่เรียกว่านัน
อืม
จี เอ็ม โอ ค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่แพงที่สุดในตลาดนะเพราะเราใช้โปรตีนจากถั่วเหลืองไม่ตัดต่อพันธุกรรม จริงๆถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการพบว่าการตัดต่อพันธุกรรมเนี่ยจะเกิดผลเสียโดยตรงอย่างไร และคอนเซ็ปต์ของดิฉันเนี่ยโดยเฉพาะที่นี่ที่นี่มันเป็นอะไรที่ดิฉันรักมาก
ส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำมาจากแป้งกับถั่วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เราเรียกว่าแป้งแต่จริงๆแล้วมันเหมือนแป้งเราก็มีแป้งทัลคัมคือแป้งผงที่แป้งเด็กอย่างเงี้ยนะคะเราก็มีแป้งแป้งเพรสที่เราแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีแป้ง
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ อือฮึ
flour ที่เป็นผงเนี่ยเราก็เรียกว่าแป้งเหมือนกัน
อ่าฮะ ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยอาทำมาจากโปรตีนถั่วเหลืองผงถั่วเหลืองที่มันดูเหมือนแป้งแต่ตัวเขาเองเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
เรียกว่าอะไรฮะแป้งมันจะมีส่วนใหญ่เราจะนึกถึงคาร์โบไฮเดรตก็คือตระกูลแป้งและน้ำตาลถูกไหมคะแต่อันนี้เราเป็นผงถั่วเหลืองซึ่งมันเป็น
ใช่ ค่ะค่ะ อือฮึ
complex carbohydrate คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
อืม อ
ข้อดีขอืงเขาก็คือว่าถ้าเป็นแป้งทานแล้วจะอ้วนแป้งเชิงเดี่ยวทานแล้วจะอ้วน
ม อืม
แต่สำหรับตัวนี้อิ่มนาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะได้โปรตีนสูง
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยทานไอ้ complex carbohydrate เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีพลังงานด้วย
อืม
ได้โปรตีนด้วยแต่เป็นโปรตีนที่ไม่ทำให้เราอ้วน เป็นตระกูลคาร์โบไฮเดรตซึ่งไม่ทำให้เราอ้วนค่ะ
อือฮึ อืมค่ะแล้วถ้าสมมติว่าคนที่เขาไม่ชอบถั่วเหลืองแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยจะมีวิธีทานมังสวิรัติยังไงบ้าง
การทำอาหารให้หลากหลายแบบนี้ มันไม่มี แล้วคุณก็ไม่ต้องทานเนื้อสัตว์
ค่ะ
แต่ว่าทานพวกตระกูลถั่วแทนอย่างอื่น
อ่าฮะ
แต่เท่าที่เราเห็นนะคะยังไม่มีลูกค้าของเราท่านไหนที่แพ้
อืม อือฮึ อืม
อาหารที่ทำเนี่ย
แล้วสมมติว่าคนที่ไม่ชอบกลิ่นถั่วเหลืองเนี่ยทำยังไงคะ
คืออย่างดิฉันดิฉันไม่ชอบถั่วเหลืองเพราะเหม็นหืน
อืม
นะคะ
อืม
ก็ก็ทำให้ต้องมาทำแบบนี้ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาทำกันในตลาดสมัยก่อนนู้นนะคะที่พอจะมีมั่งเนี่ยมันเหม็นหืน
ค่ะ
เหม็นไม่กลิ่นอาหารสัตว์
อืม
แล้วก็มาพัฒนาเนี่ยค่ะทำยังไงถึงไม่ให้มีกลิ่นหืนอย่างนี้นะคะเป็นอาหารแช่แข็งเนี่ยสีเนี่ยค่ะคือ
อืม ค่ะ
เป็นอาหารแช่แข็งจะอยู่ได้ประมาณสองปีแต่จริงเราเคยทดลองอยู่ได้สี่ปีแต่ว่าเราจะใส่อายุแค่ปีสองปีพอแล้วค่ะเพราะไม่เหลือถึงสองปีแล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
ส่วนสีฟ้านี่เป็นอาหารแช่เย็นเป็นชิล
อือฮึ
ก็คือจะอยู่ได้ประมาณแปดเดือนค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ หกเดือนค่ะ
แหม พูดแล้วก็ชักอยากจะลองแล้วสิวันนี้เนี่ยอ่าคุณพี่จะทำเมนูอะไรให้หมูหวานลองคะ
เออเป็น filet mignon ได้ไหมคะคือ
ฟิเลมิยอง
ฟิเลมิยองอันนี้เป็นอาหารจานโปรดดิฉันค่ะ
อืมค่ะ
เพิ่งจะมีใหม่นะคะในเมนู
อ๋อในเมนูยังไม่มีอีกต่างหากนะคะ
ค่ะยังไม่มีค่ะเพิ่งค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปลองฟิเลมิยองกันค่ะ
จริงๆดิฉันไม่ใช่คนชอบทานมังสวิรัตินะคะ ดิฉันเป็นคนชอบทานเนื้อสัตว์มาก ชอบทานสเต็กแล้วก็ชอบทานแบบ แบบ medium rare ดิบไปก็ไม่รับสุกไปก็ไม่อร่อยต้อง medium rare ส่วน filet mignon นี่เป็นอาหารจานโปรดแต่ไหนแต่ไรนะคะเพียงแต่ว่าพอมาทานเนื้อเลิกทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ย ก็ก็ทานไม่ได้อีกต่อไป แต่ตัวเนื้อเนี่ยแรงบันดาลใจได้มาจากเนื้อโกเบสเต็ก คือโกเบสเต็กนี่แบบนุ่มละลายในปากเนี่ยค่ะก็เลยลองทำดูเอ๊ะทานทำแล้วเนี่ยคือคือจำได้ว่าโกเบสเต็กเนี่ยนุ่มละลายในปากแต่จำไม่ได้ว่าจริงมันรสชาติยังไงเอ๊ะแต่ทานแล้วเราชอบอ่ะ
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการ Foodprint กินให้เป็น by หมูหวานแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อสักครู่เราได้รับความรู้มากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารมังสวิรัติค่ะ และตอนนี้เนี่ยคุณธีรนาถก็จะมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารมาฝากค่ะ อาหารมังสวิรัติเนี่ยจะต้องมีเคล็ดลับการทำอะไรยังไงบ้างอะคะ
ประการแรกนะอาหารทุกชนิดเนี่ยนะคะเราต้องทำด้วยความรักทำด้วยความสุข
ค่ะ
สังเกตไหมคะถ้าทำอาหารเนี่ยมีความสุขเนี่ยอาหารจะออกมารสชาติดีหอมนะคะ
อือฮึ
นี่อาหารมังสวิรัติเนี่ยเพราะว่าเจอย่างเงี้ยไม่คาว
ค่ะ
เวลาเนื้อสัตว์เนี่ยคาวพอคาวเนี่ยคนก็จะต้องใส่สมุนไพรทั้งหลายพืชผักทั้งหลายเพื่อจะดับกลิ่นแต่ว่าเราใช้
อ่าฮะ อืม
พืชมาทำให้ดูเหมือนเนื้อก็คือตัวเนื้อแบบเขาเรียกอะไรให้มันนุ่มนะคะแล้วก็ใส่แค่ ความหอมจากเนี้ยเช่นง่ายๆเกลือพริกไทยนะคะ
อืม
ค่ะ เข้าไปแค่นี้ค่ะก็เราจะใช้เนื้อตัวที่เรียนนะคะว่าตัวเหมือนที่ตัวเป็นตัวโกเบสเต็กนะคะทำพิเศษสำหรับอันนี้แล้วก็เราจะใช้เป็นเบคอนนะคะ แล้วก็จะทำด้วย ก็เรียกแบบในซอสไวน์แดงค่ะซอสไวน์แดงที่ทำเข้มข้นเหมือนครีมนะคะ
ทำยังไงก่อนคะขั้นตอนแรก
ค่ะก็ใช้ เบคอนนะคะ
เบคอนมังสวิรัติ
ค่ะเบ เบคอนมังสวิรัติตัวนี้จะดูเหมือนเบคอนมากตัวขาวๆเนี่ยเป็นตัว
อืม
soluble fiber คือตัวที่อุ้มน้ำนะคะ
ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เป็นแบบ มีเดียมแรก็ได้เวลดันก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ คือเราก็แค่ทอดนานหน่อย
ค่ะ
นะคะแต่ตอนทอดช่วงทอดเนี่ยก็เทคนิคก็คือใช้เสียกดกด กดกดปล่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งได้ได้
อ๋อ ค่ะ
texture ได้เนื้อดีขึ้นไปอีกืค่ะ
อ ม ก็จะมีส่วนที่โดนความร้อนเยอะหน่อยก็จะ
ค่ะ
กรอบนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราพันเบคอนไปรอบๆแล้วเราก็ชโลมด้วยน้ำมันพืชแล้วก็โรยด้วย
ค่ะ
พริกไทย
ค่ะ
นะคะ พริกไทยนี่จำเป็นจะต้องเป็นหยาบๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ดีค่ะพริกไทยเนี่ยมันจะได้คือเวลาเวลาเราตัดทานมันจะได้ออกกรุบๆค่ะแล้วก็ตามสูตรก็ควรจะเป็นพริกไทยเนี่ยค่ะเป็นกลาง
อื ม จะได้มี texture ของพริกไทยให้เคี้ยวบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ แล้วจะหอมด้วยนะคะ
อืมอันนี้จะให้ดีจะต้องใช้กระทะเทฟลอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงไม่ให้ติดกระทะอ่ะนะคะ
อืม
คือจริงถ้าไม่ใช่เจนะคะจะเอาเนยทาก็ได้นะคะแทนน้ำมันพืชเนี่ยค่ะจะใช้เนยทาก็ได้
อืม
ใช้เนยเนยแท้ๆนี่ได้เลยค่ะ
ก็จะ หอมยิ่งขึ้น
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้สูตรแบบนี้แต่ไม่ใช่ฟิเลมิยอง แต่ว่าเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ แต่ว่าคือดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันออกมามันมันอาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งเราทานอาหารเราทานอาหารใหม่ๆแต่บางครั้งเราก็ทานอาหารที่แบบเหมือนกับพลาสติกเหมือนกับนะคะ
อือฮึ
อนุรักษ์มาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ก็ทำได้ค่ะเป็นตัวสเต็กตัวอื่นก็ทำได้
ค่ะ แต่อันนี้เนี่ยคลาสสิกที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไป
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่ใช้เห็ดฟางเราเปลี่ยนเป็นเห็ดอื่นก็ได้ใช่ไหมคะ
ใส่เห็ดฟางประมาณสองลูก ได้ค่ะแต่ว่าดิฉันคิดอย่างอย่างอย่างถ้าเป็นในต่างประเทศเขาก็จะใช้แชมปิญองเนี่ยค่ะแล้วเวลาทอดก็กดนะคะเทคนิคกดกันกดให้มัน
ต้องใช้
ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะกดกดลงไป
อ่า แขกทำเองเลย
อยากจะลองมั่งค่ะ
ดีค่ะ
กดแรงไปหรือเปล่าคะ
กดกดไปปล่อยไม่ไม่ค่ะ
ไม่ดีนะคะ
ค่ะแล้วก็กลับได้ค่ะ
กลับด้าน
กลับด้านเนี่ยค่ะคือถ้าเรากลับไปเราทำด้านเดียวเนี่ยอาจจะไหม้
นี่
แต่ว่าถ้าเราทำกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะเนื้อตัวเนื้อด้านนอกจะกรอบพอดีนะคะกรอบนุ่มพอดีแล้วขณะเดียวกันข้างในเนี่ยความหอมของของเอ่อเอ่อพริกไทยเนี่ยก็จะดูดซึมเข้าไปข้างในได้ค่ะ
อ่ะเชิญเชฟ อืม ข้อควรระวังมีไหมคะ
เห็นไหมกลิ่นหอมแล้วเห็นไหมคะ
ข้อควรระวังมีไหมคะว่าอย่างเช่นอย่าเปิดไฟแรงไปให้เปิดไฟประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ได้จากอาหารไทยนะคะคือถ้าเป็นอาหารฝรั่งเขามักจะตั้งไฟ
อือฮึ
อย่างเงี้ยแต่อาหารไทยเสน่ห์ของเราก็คือว่า เหมือนเราเคยทำเตาถ่าน
อ่าฮะ
การที่เราเปิดไฟเนี่ยค่ะใช่ค่ะเทคนิคอันเนี้ยเปิดไฟบ้างลีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ
มันก็จะทำให้อาหารเนี่ยหอมแบบมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะค่ะดิฉันมักจะใช้หลีเปิดทำซอสที่ทำลงไปเลยนะคะ
ืม อืม ใช้ซอสมะเขือเทศ
ค่ะ
ผสมกับ
balsamic
บอลซามิก
ที่เรียนนะคะถ้าเป็นสูตรของดิฉันกับคุณหมูหวานต้องใช้ไวน์แดง
อ๋อ
แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะ
ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไวน์แดงเนี่ยเรายังต้องใส่ balsamic นิดหน่อยไหมคะ
ใส่ค่ะต้องใส่ค่ะ
เพื่อที่จะได้กลิ่น
ค่ะใช่ค่ะใส่ใช้น้ำตาลนิดนึงค่ะเอาเกลือขอโทษค่ะ
นี่อะไรคะเกลือ เกลือนิดหน่อยค่ะ
แล้วก็เกลือ
ก็ต้องให้เอ่อคนให้เข้ากัน
เดี๋ยวพอตอนที่เราใส่ใส่ทำซอสเข้าไปเนี่ยทางทางเนื้อเขาก็จะดูดน้ำแต่ขึ้นมาก็
อืม เริ่มกรอบนอกแล้วนะคะ
เอาขึ้นก่อน
คนที่จะทำอาหารให้อร่อยเนี่ยต้องใจเย็นด้วยใช่ไหมคะคุณพี่
ไม่ใส่ ค่ะค่ะ
จะทำอาหารให้อร่อยเนี่ยต้องใจเย็นๆด้วยใช่ไหมคะ
ก็ น่าจะนะคะคุณ
<laughs>
คุณหมูแดงว่าไงคะดิฉันว่าน่าจะ
อ๋อพอออกมาแล้วเนี่ยเราก็ ถอนอะไรนะหมุด ตอนนี้เราก็ทำเกรวี่ซอสใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเกรวี่ซอสเนี่ยจะต้องมาจากน้ำสต๊อกวัวเนื้อวัวแต่เราไม่ใช้
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่ไม่ไม่ใช้ค่ะปกติเราเห็นไหมคะว่าจะต้องจะต้องหวานที่ว่าน้ำต้มผักยังหวานนะคะ
นะคะ อืม
ค่ะ
อันนี้หวานยิ่งกว่าน้ำต้มผัก
ใช่ค่ะ
อืม
น้ำสต๊อกพืชจริงๆหวานกว่าถ้าต้มเป็นนะคะ
ว้าว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมนูฟิเลมิยอง
จาน ค่ะ
จานโปรดของคุณพี่ของเรา
ใช่ค่ะจานโปรดของดิฉันค่ะ
แล้วก็เป็นฝีมือของเชฟนกด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
ขอบคุณ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะหลังจากที่หมูหวานไปเข้าครัวทำเมนูฟิเลมิยองมาเนี่ย หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะเพราะอะไรถึงเป็นจานโปรดอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณพี่
คือดิฉันเนี่ยชอบทานไอ้เนื้อมากชอบทานสเต็กชอบทานแบบสเต็กแบบสุกก็ไม่ทานนะคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ดิบก็ไม่ทานต้อง medium rare
อื
แต่ตัวนี้มันเป็นจานโปรดก็ไม่ทราบเพราะอะไรตั้งแต่เริ่มทานครั้งแรกรู้จักชื่อ filet mignon ก็เพราะว่ามันรสชาติดีมากชอบื
ม อือฮึ อ
อ๋อชอบทานอาหารฝรั่งเศส
ม อ๋อ
ชอบมากค่ะ
ค่ะ
แต่พอเราเลิกทานเนื้อสัตว์ก็ปรากฏว่าทานอาหารแบบไม่ได้แล้วเพราะตรงนี้มันต้องใช้เห็นไหมต้องใช้เนื้อสเต็กต้องใช้อะไร
อืม ค่ะ
ทีนี้เวลาผ่านไป เป็นเวลาหลายสิบปีที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ยี่สิบปีก็มาคิดใหม่ว่าโอ้เราอยากทานนะ
ค่ะ อื
ก็เลยเนี่ยค่ะลองทำตัวนี้ขึ้นมาอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเมนูเพิ่งได้เมื่อไม่นานมาเนี่ยค่ะ
ม ค่ะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวหมูหวานลองชิมดูนะคะ อันนี้มีเดียมแรนะคะ สามารถที่จะทำ
มีเดียม
well done ได้ไหมคะคุณพี่
ได้ค่ะ
อ๋อนี่พัน อ่าต้องเอาเบคอนมาด้วย
อันนี้ใช้เบคอนที่เรียนว่าเบคอนตัวเนี้ยดีกับสุขภาพเพราะว่าส่วนใหญ่
อืม เหมือนมาก
โอเคไหมคะค่ะมันจะอร่อยตรงตรง
อืม
เนี่ยค่ะตรงซอสด้วยนะคะแล้วก็ตัวเบคอนเนี่ยปกติถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยเบคอนนี่จะเต็มไปด้วยไขมัน
อืม อือฮึ
แต่ตัวเนี้ยได้เนื้อโปรตีนจากถั่วเหลืองแล้วก็ตัวสีขาวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวมันเป็นตัว
อืม
soluble fiber คือตัวที่
อืม
อุ้มน้ำเพราะฉะนั้นไม่ทำให้เราอิ่มทำให้
อืม อือฮึ
ช่วยเรื่องในการระบบระบายระบบลำไส้ของเราอะทำความสะอาดลำไส้อะอร่อยด้วยได้สปาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ มีแบบว่า herb มีอ่าพริกไทยพริกไทยที่แบบว่าบดมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟมากับมันบดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องวิตามิน
อืม
เอ นะคะ
อืม มันบดอร่อยโดยไม่ต้อง ใช้เนยเลย
อันนี้เราจะมีเนยนิดๆอะค่ะ
อืมเนยมีกลิ่นเนยละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเรียกแมชนะคะค่ะ
mashed potato นะคะ แล้วเอ่อเมนูอื่นๆที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็อยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
เมนูอันนี้โปรดด้วยใช่ไหมใช่ไหมคะมัสมั่น
ใช่ค่ะอันนี้เป็นมัสมั่นแล้วก็เป็นกุ้งสลัดกุ้งวาซาบิ
มัสมั่นนี่ทำยากไหมคะกว่าจะคิดเมนูนี้ออกมาได้
ถามว่ายากไหมเอ่อมันก็ใช้ไอ้ตัวเครื่องแกงมัสมั่นที่ไม่ใส่พวกกะปิอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ยากไหมไม่ยากแต่บางทีไม่ทันได้คิดตอนนั้นนะคะไม่ทันได้คิด
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เนื้อเนี่ยกว่าจะทำให้นุ่มเนี่ยยากเราพัฒนาเป็นปีนะคะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเหมือนแรกๆที่ทำมามันก็จะเหมือนแบบเนื้อแบบมันบอกไม่ถูกอะค่ะ
อืม อืม อืม
แต่พัฒนาไปพัฒนามามันก็ได้เนื้อแบบนี้อันนี้ก็จานโปรดอีกอันหนึ่งเพราะเนื้อนุ่มมากค่ะ
อืม ไหนขอชิมหน่อยนะคะ
ช่วยได้ไหมคะ
ค่ะ รู้สึกว่าจะมีมันด้วยนะคะ
ค่ะ เอ๊ะวันนี้ทำไมได้มันมีเมนูมันเยอะเหมือนกัน
อืม อ่า ค่ะ
มัสมั่นนี้จะทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะข้าวกล้องข้าวหอมมะลิซ้อมมือหรือจะทานกะทินิดหน่อยนะคะ
อุ้ยหอมมากๆเลย อืม
คือกะทิเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราบ้านเราใช้กะทิแกง
อืม
แล้วก็ช่วงหนึ่งเราก็ บอกว่ากะทิไม่ดีแต่ตอนนี้ก็มาพบอีกแล้วว่ากะทิเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นไขมันที่คุณภาพดี
อืมอืม
เพราะว่ากะทิเนี่ยจะไม่จะไม่แข็งตัว
ค่ะ
ในอุณหภูมิที่เหนือ ยี่สิบห้า องศาซึ่งในตัวเราเนี่ยมัน สามสิบสอง มันก็ทำให้จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ทำให้ไปเกิดไอ้ไอ้ไขมันอิ่มตัวในตัวเราค่ะแล้วประกอบกันในถั่วเหลืองเนี่ยมันมีเลซิติน
อืม ไม่มีไปจับอืมอะไรทั้งนั้นนะคะ อือฮึ
มันเป็นแล้วก็เป็นตัวอีกตัวนี้ก็เรียก emulsifier agent ทำให้เลือดเนี่ยไม่ข้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
เมนูถัดไปเนี่ยเป็นอะไรคะ
อันนี้เป็น เป็ดอบซอสส้มนะคะ
อือฮึ
ที่เรียกกันนะอาลาลอง
อืม
จะเป็นอาหารจานฝรั่งเศสอันนี้เป็นจานแรกๆของร้านที่เนี่ยค่ะ
อือฮึ
อันนี้ใช้เป็ดแบบเป็ดเป็ดที่เขา จะมีหนังกรอบด้วยนะคะ
อืมแล้วเรียกได้ว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้ได้ครบคุณค่าทางโภชนาการ
ครบค่ะ
ห้าหมู่
ห้าหมู่ค่ะแล้วโดยเฉพาะก็แนะนำคือในโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยมันจะพร่อง
อืม อือฮึ
มันจะมีสิ่งที่คนเนี่ยกลัว
อือฮึ
ว่าจะขาด สารอาหารก็คือ amino acid แปดชนิด
ค่ะ
ซึ่งในโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยจะมีครบพร่องไปนิดนึงคือตัวเมทไทโอนีนซึ่งมันจะมีมากในข้าวกล้องข้าวซ้อมมือถ้าเราทานโปรตีนถั่วเหลือง
อือฮึ อืม อืม อืม
ข้าวซ้อมมือทานผักสลัดทานผลไม้ด้วยก็จะทำให้เราได้สารอาหารครบค่ะแคลเซียมเนี่ยไม่ได้มีในนมเท่านั้นสำหรับคนที่ไม่ทานนมเราทานงาดำเนี่ยร่างกายก็จะเราไปผลิตแคลเซียมได้นะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ อืมเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทานอะไรเราก็ต้องรู้ว่า อะไรคือคุณค่าที่เราต้องการนะคะอันไหนที่เกินความจำเป็นเราก็ไม่ต้องอือฮึ
ใช่ค่ะ ค่ะ จะมีสมัยด็อกที่เรียกดรแอตคินนะคะถ้าอนุญาตคือดรแอตคินเนี่ยจะใช้ลดน้ำหนักด้วยโปรตีนแต่เนื่องจากว่าอาหารถ้าทานเนื้อสัตว์เยอะไปเนี่ยมันก็จะมีอะไรพ่วงกับเนื้อสัตว์มาด้วยฮอร์โมนอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกหน่อยนะคะแต่ถ้าดิฉันจะลดน้ำหนัก
อือฮึ อืม อืม อืม
นะช่วงไหนคือเราก็มีอะค่ะบางทีเกินไปหน่อยทานรื่นรม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็มีค่ะ ก็น้ำหนักเกินดิฉันก็จะใช้ตัวนี้ลดอาหารและเชื่อหรือไม่คะตอนเด็กๆดิฉันเป็นเด็กอ้วนมาก
อืม อืม
พอมาเริ่มรู้จักเนี่ยนะคะตัวเนี้ยเมื่อก่อนเขามีนมถั่วเหลืองเข้ามาเอ๊ะทานแล้วอร่อย
อืม อืม
มหาวิทยาลัยเกษตรนะคะทานไปทานมาเออแต่ดิชีวิตไม่เคยผอมนะคะแต่อย่างเงี้ยค่ะหรืออ้วนกว่านี้
อืม อืม อืม
จะลงก็นิดหน่อยนั่นเราจะพบว่าจริงๆแล้วโปรตีนถั่วเหลืองเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายมหาศาล
อืม ค่ะ อือฮึ
นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ดิฉันเอามาใช้ในการทำอาหารด้วยเพราะว่ามันที่เรียนว่าคุณแม่เป็นมะเร็งแล้วก็เริ่มกลัวละ
อือฮึ
ว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยเอาไม่ต้องรักสัตว์อะรักสัตว์ก็รักแต่มันไม่พอเราจะรักตัวเองมากกว่า
<laughs> อือฮึ
ก็ทำให้เราเนี่ยมาเริ่มพัฒนาอาหารแล้วเนี่ยได้คุณค่าทางอาหารครบแล้วก็วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าชีวิตเนี่ยมีความสุขมากกับการรับประทานแบบนี้ค่ะ
อือฮึ อืม เรียกได้ว่าวันนี้เราได้สาระความรู้มากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณพี่ธีรนาถมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมูหวานค่ะ
เฮ้ยเรียกได้ว่าอิ่มอร่อยไปกับเมนูปลอดเนื้อสัตว์นะคะอืมอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งกุศลอิ่มทั้งท้องเบาสบายจริงๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะติดตามชมย้อนหลังนะคะติดตามชมได้ตามช่องทางนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้รายการ Foodprint กินให้เป็นบายหมูหวานคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเพราะอาหารจานโปรดมีดีกว่าที่คุณคิดค่ะสวัสดีค่ะ
สุขภาพเนี่ยสำคัญนะไม่ใช่ว่าเราจะเอาอะไรคือ you are what you eat คือเราอะไรที่เราทานเข้าไปก็คือจะมาเป็นเซลล์ในตัวของเราเป็นร่างกายของเราเนี่ยค่ะการทานอาหารต้องมีความสุข การทานอาหารเป็นการเสพเราบังคับตัวเราไม่ได้การทานอาหารเป็นเรื่องของสัญชาตญาณแล้วก็เลือกทานเฉพาะสิ่งที่จะมีประโยชน์กับต่อร่างกายหรืออย่างน้อยก็ไม่เป็นโทษ